อุ้ยเจอดอกไม้ อุ้ยตกหลุมตกท่อ ต้นเล็กมาก นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้ว วันนี้ จะมาตามหาผักติ้วค่ะ ผักติ้ว เป็นผักที่หายากมากมากถึงมากที่สุด เพราะวรุตาเดินมาตลอดแล้ว เดินตามป่าเดินตามทุ่งหญ้าก็จะมองหาเขา อยู่เรื่อยๆแต่ไม่เจอสิ่งที่วรุตาเจอตอนนี้ นี่คือ ผักชีล้อมฝรั่งนะคะแล้วก็มี ฟันสิงโตค่ะ แล้วก็มีตำแยฝรั่ง แล้วก็นู่นก็ฟันสิงโตค่ะ เอ๊ะแล้วตัวนี้ใช่ผักติ้วไหม ตัวนี้ไม่ใช่ผักติ้วนะคะ แต่มีลักษณะใกล้เคียงกัน เรียกว่าเป็นคู่เหมือนกันค่ะ นี่เป็นคู่เหมือน ใบของผักติ้วเขาจะเป็นใบที่เรียบๆค่ะ นี่ก็ตำแยฝรั่ง นี่ก็ผักฟันสิงโต นู่นก็ผักชีล้อม อันนี้ผักชีล้อม เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ว่าเราจะเจอไหม ผักติ้วฝรั่ง Sauerampfer ค่ะ ภาษาเยอรมันนะคะ ดงนี้ เดี๋ยวพอมีแดดหน่อยก็จะเป็นดงของ ตำแยฝรั่งเข้ามาไม่ได้แล้วล่ะค่ะ โอ้ย ผักฟันสิงโตกอนี้ อย่างใหญ่เลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เดินกันต่อเลยค่ะจะเจอไหม ดอกฟันสิงโตงามมากๆเลย นี่ดอกเครก็มีค่ะเคร นี่ทานได้นะคะวรุตายังไม่ได้พาเก็บสำหรับปีนี้เลย โอ้ยดู อย่างใหญ่เลยค่ะ ขอเก็บสักหน่อย นี่ โอ้ยเห็นแต่ดอกฟันสิงโตนี่ดูมือวารุตากับดอกเขา และดูก้านเขาแบบอย่างอวบ อยากให้มาเห็นด้วยกันค่ะ นี่ดูอย่างใหญ่อย่างใหญ่มากเจอไอ้นี่ด้วย ผักลืมผัว แต่เขาไม่ค่อยที่จะ ก็เรียกว่าอวบอิ่มสักเท่าไหร่ เพราะว่า ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยจะตกค่ะ อุ้ยนี่ก็ผักลืมผัวเต็มไปหมดเลยค่ะ อุ้ยเจอดอกไม้ อุ้ยตกหลุมตกท่อ อุ้ยดอกไม้สวยมากๆเลยค่ะ ว้าว สวยสวยจังเลย ก็ดูต้นเจ้าหน่อย สวยมากๆเลยค่ะ ประดับผืนหญ้าให้สวยงามไปกันต่อเลยค่ะ วรุตาเจอกะเพราฝรั่งค่ะ ดอกสีขาว สวยมากๆเลยค่ะ โอ้โห แล้วดูหญ้าตรงนี้ทำไมเตียนโล่งซะขนาดนี้ อ๋อ งวดที่แล้วเขามาจัดงานปาร์ตี้กันตรงนี้ ทำให้หญ้าโล่งเตียนไปเลยค่ะ วรุตาจะเจอไหม บริเวณหญ้าตรงนี้เรียบไปเลยค่ะ คนเข้ามาจัดงานปาร์ตี้ค่ะ วรุตาจะได้เจอผักติ้วไหมเนี่ย เฮ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ วรุตาเจอผักติ้วแล้ว แต่เขาโดนเหยียบไปหมดแล้วค่ะ ดูยอดเหี่ยวหมดเลย โอ้ยดูนะคะ นี่ดูสภาพ ผักติ้วที่บอกว่าหายาก ยากจริงๆ ยากมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณใกล้เคียง โอ้โหดูนะคะ ดูบริเวณใกล้เคียง ก็แบบประเภทว่า อยู่กันแบบ แทบจะเอาตัว ก็เรียกว่าเอาชีวิต กันไปไม่รอดเลยค่ะ มีอีกไหม โอ้ยมีแค่ตรงนี้ที่เดียวเลยค่ะ สงสัยเป็นเวลาที่วรุตาจะต้อง ช่วยชีวิตเขาแล้วล่ะค่ะ เพราะอย่างนั้นโอ้โหดูนะคะแบบ หาแบบ นั่นกันไม่เจอ ดินมันแห้งมากเลยค่ะ ขุดเลยไม่รู้ว่าเป็นหญ้าหรือว่าเป็นรากเขา ยากมากเลยค่ะ นี่ค่ะ วรุตาได้หนึ่งต้นแล้วนะคะ จะทำให้เขาบาดเจ็บไปหน่อยนึงไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ ขุดยากมากเนื่องด้วยว่า เขาอยู่ปนกับหญ้าค่ะ เลยไม่รู้ว่า โอ้ย น่าจะรอดค่ะ มีรากอยู่2ต้น ส่วนต้นเล็กๆ เดี๋ยววรุตาก็วางไว้แบบนี้ค่ะ ไว้เขาโต ต้นเล็กมาก นี่ค่ะ น่าสงสารผักติ้วมากเลยค่ะ เขาไม่มีโอกาสรอดเลย ดูนี่นะคะ วรุตาได้3ต้น เดี๋ยววรุตาก็ต้องเอา3ต้นนี้ไปปลูกในสวนนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้าค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย